เฮ็ดงานกับนายจ้างเกาหลีแบบใดอยู่ได้ยาวๆ อันยอง นิ่ม ลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง หลังจากว่างจากงานในฟาร์ม ผีบ้านผีเรือนอย่างซีอีโอก็บ่ได้รอช้า มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดี เข้าไปเมี้ยนมัดอัดหมี่ บ่แม่นห้องไผดอกพี่น้อง ห้องฤาษีตาไฟข่อยนี่ล่ะ อันนี้บอกก่อนเด้อ ลาวบ่ได้ใช้ แต่ซีอีโอก็ฮักและเต็มใจเฮ็ดให้ <laughs> แต่เวลางานหลายๆ ข่อยก็บ่ได้ไปสนใจลาวดอก ปล่อยให้ลาวกินมาม่านอนอนาถาไปซะก่อน ทำการปัดหยากไย่เช็ดขี้ฝุ่น ถ้าเอาไม้บรรทัดมาวัด ขี้ฝุ่นก็สิหนาอยู่ดอกประมาณนิ้วหนึ่ง <laughs> บอกเลยทุกซอกทุกหลืบทุกมุม ชั้นวางเสื้อผ้ากางเกงในถุงเท้า พับให้แล้วก็แยกเป็นสัดเป็นส่วน อย่าดราม่าข่อยเด้อ ลาวฮักข่อยคือน้อง ขนาดข่อยเอิ้นลาวเฒ่าแก่ ลาวยังบ่ให้เอิ้น มึงต้องเอิ้นกูว่าโอป้า ที่แปลว่าพี่ชายนั่นล่ะพี่น้อง ถูนี่ต้องถูสองรอบ บ่แม่นขยันเด้พี่น้อง อีก 6 เดือนจั่งสิมาเทื่อหนึ่งหั้นนะ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนก็ต้องเก็บไปซักให้ แต่ก็ไคอยู่ที่นอนบ่แงดเยี่ยวดอก บ่เห็นเด้ล่ะคราบขาวคราบดำก็ได้ ขาตั้งกล้องที่หมู่เจ้าเห็นของซีอีโอเอง ทำงานไปนำเฮ็ดคอนเทนต์ไปนำก็แม่นข่อยนี่ล่ะ ห้องน้ำห้องท่าก็ต้องมาเก็บมาล้าง รวมๆ แล้วลาวก็บ่ค่อยสกปรกดอก ลูกเมียเพิ่นก็มีแต่บ่ได้อยู่นี่ เมียกับผัวเพิ่นแยกกันอยู่เพื่อเฮ็ดธุรกิจหลายโต แต่ก็โดนๆ มาส่งส่วยกันเทื่อหนึ่งอยู่เด้ <laughs> ฤาษีตาไฟมีธุรกิจใหญ่ๆ อยู่ฟิลิปปินส์ ฟาร์มกุ้งกำไร 100 ล้านคืองานเสริมเด้อพี่น้อง